สวัสดีค่ะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ กองที่หนึ่งหรือกองที่สองเลือกกันมาได้เลยเนาะ กองที่หนึ่งหรือกองที่สอง เป็น Pick a Card ที่เราจะมาอ่านไพ่นะคะ เพื่อให้คำแนะนำในการใช้ชีวิต หรือว่าแบบส่องดูซิพลังงานของคุณเดือนกรกฎาคมเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกองที่หนึ่งเลย อ่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สารจากจักรวาลนะคะ ผ่านการอ่านไพ่ก็คือ ขณะนี้นะคะ Archangel Michael นะคะ อยู่กับคุณนะคะ ในตอนนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะมองเห็นเขาได้นะคะ แต่เขาฝากสารที่จะบอกกับคุณว่าฉันแบบจะแบบ active ทำงานร่วมกับคุณในสถานการณ์เดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนะคะฉันจะอยู่กับคุณที่นี่แล้วก็ช่วยเหลือคุณ อยู่กับคุณในทุกสถานการณ์ในทุกการกระทำของคุณในเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ สารจากจักรวาลก็บอกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนาะที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำการวิจัย เอ่อ คุณจำเป็นที่จะต้องหาข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เพื่อก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็อาจจะต้องแบบไปอ่านหนังสือ อืม มีเรื่องของการอ่านหนังสือ ค้นคว้าหาข้อมูล ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทำการบ้าน เพื่ออะไร เพื่อที่คุณจะได้คลอดโปรเจกต์ใหม่ที่คุณคิดคิดคิดไว้ ซึ่งก่อนหน้านั้นจักรวาลส่ง เขาเรียกว่าอะไร ส่งทราย ส่งสัญญาณนะคะ ส่งไอเดียมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นการไอเดียที่ผ่านการ เอ่อ มีใครมาบอกคุณ หรือว่าคุณแบบเห็นทางความฝัน หรือว่าเป็นแบบข้อความที่คุณเห็นตามสื่อโซเชียล หรือว่าในหนังสือ คุณได้รับไอเดียนั้นแล้ว แล้วจักรวาลตั้งใจที่จะส่งถึงคุณ ไอเดียต่างๆเหล่านั้นนะคะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นทำในเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นต้นไปได้เลยนะคะ แล้วคุณจะแบบว่าเหมือนกับได้คลอดโปรเจกต์ใหม่ๆที่คุณแบบสรรสร้างมานะคะเออ แล้วมันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกมี passion มากๆ จะเป็นเดือนที่คุณแบบนอนดึก และจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีทีมเวิร์ก มี soul family ที่คอยช่วยเหลือคุณเนาะ เออ มีทีมที่คอยช่วยเหลือ แต่ว่าตัวคุณเองก็จะแบบลักษณะแบบ เออ ชอบที่จะทำคนเดียวเนาะ แต่ทีมเวิร์กของคุณก็อาจจะเป็นมนุษย์ด้วยกันก็ได้นะคะ เอ่อ การขอคำปรึกษาการแบบ เอ่อ หาข้อมูลเนาะ หรือทีมเวิร์กของคุณก็อาจจะเป็น Archangel อาจจะเป็นจักรวาล อาจจะเป็นทีมจักรวาลที่ส่งมาช่วยเหลือคุณก็ได้ เอ่ พระแม่ธรณีนะคะคอยดูแลคุณในเรื่องความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกก็คือโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะคลอดกำลังจะสร้างสรรค์กำลังจะทำนั้นคุณได้รับแรงบันดาลใจจากจักรวาลได้รับไอเดียจากจักรวาลและขอให้คุณเริ่มลงมือทำทันทีนะคะโดยทำการศึกษาวิจัยอ่านหนังสือหาข้อมูลให้มากขึ้นและเรื่องของ เอ่อความ เรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะคุณไม่อดแน่นอน นะคะเรื่องความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะคะทั้งหลายนะคะ พระแม่ธรณีจะดูแลให้คุณเองนะนั่นหมายความว่าคุณทำไปก่อนเดี๋ยวเงินจะตามมาเองนะคะแล้วก็อย่าลืมเลยที่จะแบบหาเวลาไปพักผ่อนแล้วช่วงเวลาที่คุณไปพักผ่อนเช่นไปนั่งริมทะเลสาบไปอยู่ริมคลองไปนั่ง ใกล้ๆทะเลนะคะแหล่งที่เป็นสถานที่แหล่งน้ำคุณไปนั่งชิลๆนั่งกาวดิ้งอยู่ตรงนั้นเชื่อมโยงกับธรรมชาติอยู่ตรงนั้นคุณจะได้ทรายหรือสัญญาณต่างๆนะคะยิงเข้ามาว่าคุณจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้อย่างไรนะคะหรือพาหนังสือเล่มที่คุณควรจะอ่านพอดแคสต์ที่คุณควรจะฟังไปนั่งฟังริมทะเลสาบคุณจะได้ไอเดียหลั่งไหลเข้ามา ไม่ขาดสายแต่อย่าลืมที่จะพกสมุด ปากกาไปจดทันทีที่ไอเดียไหลเข้ามานะคะหรือ iPad ก็ได้ที่คุณจดได้โอเคนี่ก็คือข้อความนะคะจากจักรวาลสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งขอดูไพ่ Spiritual Card แถมนิดนึงแล้วกัน อ่าไพ่บอกว่า อย่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเธอเองและเธอทำได้ทุกอย่างแหละถ้าเธอพยายามจริงไหมเออและเธอไม่ควรตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเธอ นะคะ เอ่อ สิ่งหนึ่งที่เรื่องของการตัดสินเนี่ยนอกจากเราไม่ควรตัดสินคนอื่นเราก็ไม่ควรตัดสินตัวเองด้วยนะคะทุกคนมีความเติบโตนะคะเป็นปัจเจกที่ไม่เหมือนนะเป็นเป็นการเติบโตนะเป็นเป็นการเติบโตส่วนบุคคลนะเออประมาณนั้นนะคะโอเคก็ไปฟังกองที่สองต่อไปเลย กองที่สอง อ่ะ กองที่สองนะคะ Archangel Michael ขอส่งสารถึงคุณว่า คุณ ปลอดภัยดีนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยปลอดภัยนะคะภายใต้การดูแลนะคะบับเบิลแห่งแสงสว่างที่ฉัน ดูแลเธออยู่นะคะเธอสามารถที่จะ เอ่อเริ่มต้น อะไรต่างๆได้เลยนะคะขอให้เธอเชื่อมั่นในตนเองไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรก็ตามแต่นะคะ Archangel Michael นะคะซึ่งพี่หมอน้ำจะเรียกว่าพี่มิคาเอลเนาะเป็นพี่ใหญ่เนาะ เออก็ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณทำได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ใบที่สองนะคะทรายและสัญญาณอย่างหนึ่งเนาะที่จักรวาลอยากส่งถึงคุณก็คือคุณเนี่ยรู้ตัวไหมว่าคุณมีความ connect นะคะกับความเป็นเด็ก เนาะ connect กับเด็กๆ แล้วก็อาจจะเป็นจุดประสงค์ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณคุณก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กๆ เช่น คุณอาจจะ มีคลาสนะคะ อาจจะเปิดเพื่อเด็กก็ได้ เออ ในที่นี้หมอน้ำมองว่าคำว่า children อาจจะหมายถึงเด็กน้อยภายในตัวคุณ เด็กน้อยภายในตัวคุณเนี่ย เขาเนี่ยอาจจะต้องการการเล่นสนุกสนุกในช่วงนี้เนาะ พาเขาไปเที่ยว พาเขาไปแบบไปกินอะไร ที่ลึกๆแล้วคุณอยากกินแล้วคุณก็ห้ามตัวเองว่าแบบไม่เอาเดี๋ยวอ้วนเฮ้ยไม่เอาแล้วนะตอนนี้คือมันเป็นเวลาที่คุณอาจจะต้องนะ จากนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะอาจจะเป็นเวลาที่คุณพาเด็กน้อยภายในของคุณน่ะทุกคนมีเด็กน้อยภายในเนาะพาเขาไปสนุกสนาน เออเขาอยากทำอะไรให้เขาทำเขาอยากวาดรูปเล่นเขาอยากร้องเพลง ให้เขาได้รีแลกซ์นะข้างในให้เขาได้รีแลกซ์แล้วมันจะเพิ่มพลังสร้างสรรค์ในตัวคุณให้มากขึ้นเนาะแรงบันดาลใจคุณอาจจะมาจากเด็กๆก็ได้หรือคุณอาจจะทำคลาสอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆก็ได้หรือ หรือ คุณอาจจะ มีการเรียนการสอนสำหรับคนที่เริ่มต้น จัดคลาสหรือว่าเอ่อเหมือนกับ ได้ทำอะไรร่วมกับเด็กๆหรือคุณอาจจะถ้าเป็นสายแบบคนที่แบบ จากที่หมอน้ำมองนะมันน่าจะมีโปรเจกต์ที่คุณคิดจะทำแล้วแบบ อาจจะแบบเอ้ยทำได้เปล่าวะแบบทำได้ดีหรือเปล่าแล้วแบบ มันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ย เอ่อโอเคแน่นอนคุณปลอดภัยแน่นอนและแค่คุณแบบ เหมือนกับถ้าคุณคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆอ่ะคุณก็แค่แบบเริ่มต้นเริ่มต้นแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เริ่มต้นแบบเด็กคนหนึ่งเริ่มอ่ะเออหรือคุณทำอะไรแบบ สำหรับ beginner อ่ะสำหรับผู้เริ่มต้น เออไม่ต้องทำแบบ สำหรับแบบเป็นมืออาชีพผู้เชี่ยวชาญแต่ทำแบบเริ่มต้น โปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดไว้แล้วอยากทำ แค่คุณนึกถึงคนที่เขาทำอะไรไม่เป็นแล้วทำมันจากการ แบบง่ายๆอ่ะเออเหมือนสอนทำเหมือนสอนเด็กอ่ะประมาณนั้นนะหลายคนอาจจะเปิดคลาสอะไรที่สอนเกี่ยวกับเด็กๆนะคะ <coughs> ขอโทษนะคะ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบเห็นเด่นชัดมากในเดือนกรกฎาคมเนาะ เออนอกจากคุณจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะอาจจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆเนาะและก็ได้ อืม อาจจะได้รับ ข่าวหรือว่าการกลับมาพบมาเจอกันของคนที่จากกันไปนานๆเช่นอาจจะเป็นเพื่อนเก่า นะคะคนรักเก่านะคะหรือคุณจะเอาโปรเจกต์เก่าๆมาปัดฝุ่นทำใหม่สิ่งที่คุณเคยคิดเคยทำแล้วคุณทำไม่สำเร็จแล้วคุณก็วางมันลงไปอ่ะ เคยคิดจะทำละมี passion อยู่แป๊บหนึ่ง passion ดับ ไฟดับ เดือนกรกฎาคมอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะได้นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ มาปรับใช้ทำใหม่ เออ หรืออาจจะมีคนเก่านะคะ return กลับมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาตินะคะ เป็นคนรักก็ตามนะคะ รวยรวมก็อ่ะขอไปดูไพ่ Spiritual Card นะคะ เขาบอกว่าเลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้ว และนี่ก็ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้ เดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้ว สุดท้ายรู้ไหมว่ามีใครบางคนอยากจะกอดเธอจะแย่อยู่แล้ว เอ๊ะ เป็นคนเก่าหรือเปล่า โอเคนะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ